ขำไม่ไหว ‘หม่ำ จ๊กมก ขยี้กระแสดราม่าลั่นหมดศรัทธาพอกันทีกับคนชื่อโน้ต ตลกซุปตาร์ ‘หม่ำ จ๊กมก แหวกกระแสดราม่าโน้ตอุดม อัดคลิปขยี้หนักลั่นหมดศรัทธา พอกันทีสักแต่พูดแต่สุดท้ายทำชาวเน็ตฮา เฉลยเป็นโน้ตเชิญยิ้มซะงั้น ตลกซุปตาร์ ‘หม่ำ จ๊กมก หรือเพชรไทย วงศ์คำเหลา พักหลังๆมักอัดคลิปล้อเลียนข่าวในโซเชียลขยี้ข่าวดัง ก่อนหน้านี้ก็อัดคลิปขยี้ข่าวแม่ปูนา ทวงหนี้จั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้ม ล่าสุดก็ไม่พลาดจัดอีกกับกระแสร้อนแรงในโซเชียลดราม่าโน้ตอุดมแต้พานิช ในเดี่ยวสเปเชียลซุปเปอร์ซอฟต์พาวเวอร์ พูดพาดพิงถึงหลายเรื่องราวจนเกิดดราม่าหนัก ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากคนดังหลากหลายวงการ โดยตลกชื่อดัง